หยุดแก่ย้อนวัยได้จริง นี่คือครั้งแรกของโลก ใครเคยมีคนรอบตัวที่ดูเด็กกว่าวัยไหมคะ แทบเดาอายุไม่ออก จุดเริ่มต้นเลยก็คือยีนที่ดีค่ะ และเขายังมีการแสดงออกของยีนที่ดีนะคะ นี่แหละทำให้บุ๊กเองอะตื่นเต้นกับเทคโนโลยี ageLOC นี้มากเลยค่ะ จริงๆ แล้วความชราเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ แต่จากงานวิจัยเชิงโมเลกุลนะคะ พบว่าเราสามารถชะลอความเสื่อมของร่างกายได้ โดยไปจัดการที่การแสดงออกของยีนค่ะ ยีนนะคะไม่ใช่แค่เซลล์ เพราะว่าถ้าดูแลแค่เซลล์ก็เหมือนดูแลภายนอกบ้านนะคะ ก็คือภายนอกสวยงามแต่ภายในเสาบ้านอะไรอย่างเงี้ยผุพัง ดังนั้นบุ๊กเลยตื่นเต้นสุดๆที่เราสามารถจัดการกับการแสดงออกของยีนได้ เรื่องการแสดงออกของยีนนะคะ ก็ได้รับการศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งนักวิทยาศาสตร์ในภาครัฐและเอกชน มีงานวิจัยมากมายเลยนะคะ รวมถึงเริ่มมีการใช้เทคโนโลยี ageLOC ในอาหารเสริมนะคะ ในการบำรุงผิวรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ในการดูแลร่างกาย เช่นชุด WellSpa iO สรุปคือบุ๊กว่า ageLOC คือนวัตกรรมการชะลอวัย ดังนั้นถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรม ageLOC นะคะ เราก็สามารถชะลอวัยได้ และปัจจุบันก็นำมาใช้ในวงการสุขภาพและความงามด้วยค่ะ อย่างเครื่อง WellSpa iO เขามีกระแส microcurrent ที่สามารถดูแลได้ลึกถึงระดับของการแสดงออกของยีน ส่วนเจลและเซรั่มนี้ก็มีส่วนประกอบของ ageLOC เลยยิ่งมาเสริมการทำงานของกันและกัน บุ๊กเลยไม่แปลกใจเลยว่าถ้าใครใช้ WellSpa iO ในการนวดเดรนน้ำเหลือง กระตุ้นระบบไหลเวียน นวดกระชับผิวให้สวย และนวดผ่อนคลาย เพื่อปรับสมดุลกล้ามเนื้อจะรู้สึกเห็นผลชัดเจน เรียกได้ว่ากระตุ้นกระชับและปรับสมดุลร่างกายนะคะ ส่งผลให้คงความอ่อนเยาว์ไว้ได้นั่นเอง เครื่องนี้น่าสนใจมากๆค่ะ ใครที่สนใจนวัตกรรม ageLOC อยู่นะคะ ก็สามารถหาเครื่อง WellSpa iO มาใช้ดูก็ได้นะคะ